สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ผมสิมา เรียกว่าเนาะรีวิวเนาะรีวิวรีวิวสินค้าเนาะ <laughs> รีวิวอันนี้เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่า น้ำฉี่ไส้เดือน หรือว่าน้ำ อ่าเรียกเต็มๆก็คือ อ่า จุลินทรีย์น้ำเมือกไส้เดือนเนาะหรือเชื้อแบคทีเรียเนาะตัวนี้นะ ที่ผมได้เฮ็ดไว้เนาะก็เลี้ยงไส้เดือนมาผมก็เลย ได้ผลิตตัวนี้ออกมาใส่กับพืชผักต่างๆ เพื่อเป็น การใช้เกษตรแบบอินทรีย์เนาะก็เลยมารีวิวที่จัดจำหน่ายเนาะ ให้เพื่อนๆได้ไปใช้ไปสอยกันแบบลด ราคาพิเศษเนาะ แบคทีเรียน้ำแบคทีเรียเนาะตัวนี้ หรือ จุลินทรีย์น้ำ เมือกไส้เดือนเนาะหรือน้ำฉี่ไส้เดือนซึ่งแตกต่างกับ น้ำหมัก มูลไส้เดือนกรรมวิธีการผลิต คนละอย่างคนละแบบเนาะครับเนาะ อันนี้คือการ กาประโยชน์ของมันเนาะประโยชน์ของมันก็คือ น้ำหมักตัวนี้เนี่ย คือเป็น ใช้เกี่ยวกับการเพาะปลูกต้นไม้หรือปรับปรุงโครงสร้างในดินเนาะพี่น้องซึ่งก็ เฮ็ดให้ดินโครงสร้างของดินดีขึ้นเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมัก ที่ส่งเสริมให้เกิด เม็ดดินที่ดีและเพิ่มอินทรีย์วัตถุเพิ่มช่องว่างช่องว่างระหว่างในดินเนาะพี่น้อง ลดการจับตัวแผ่นให้แผ่นหน้าดินที่มันแข็งก็ แล้วก็ช่วยลดความเป็นพิษของธาตุอาหารของพืชบางชนิดที่มันเกิดขึ้นหลายเกินไป เพิ่มความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงของ พี เอช ในดินเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้กับดินและ ช่วยให้ต้นไม้มีความแข็งแรงอุดมสมบูรณ์หลายขึ้น แล้วก็เพื่อให้ต้นไม้มีความแข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตเร็วมีคุณภาพ โรคภัยกับศัตรูพืชก็โจมตีได้ยากนะพี่น้อง ถึงน้ำหมักตัวนี้เนี่ยสิ บ่มีคุณสมบัติด้านการฆ่าหรือไล่แมลงแต่ก็สามารถป้องกันแมลงได้เด้อครับพี่น้องเด้อก็เกี่ยวกับ จุลินทรีย์ น้ำหมัก เมือกไส้เดือนตรงนี้นะและเชื้อแบคทีเรีย ความแตกต่างเนาะความแตกต่างระหว่าง น้ำหมัก มูลไส้เดือนกับ แบคทีเรียตัวนี้เนี่ยก็คือ น้ำหมักมูลไส้เดือนนี่มันที่ จะต้องเอาไปใช้ ไปใช้น้ำน้ำหมักมูลไส้เดือนนี่ต้องรีบเอาไปใช้ครับเพราะว่ามันมีการ ถ้าเก็บไว้ในไว้ดนไว้เหิงนี่ก็จุลินทรีย์มันอาจสิตายหรืออ่อนแอไปได้สำหรับตัวนั้นเนาะน้ำหมักมูลไส้เดือนแต่ว่าจุลินทรีย์ น้ำหมักเมือกไส้เดือนตัวนี้เนี่ย คือเก็บไว้ได้นาน ยิ่งนานยิ่งดีครับ ตัวนี้จุลินทรีย์จะยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้น มีความแข็งแรงกว่ากว่าเก่าเนาะหลายกว่าเดิม แล้วก็ คือความแตกต่างคร่าวๆตรงนี้ เขาก็ได้รู้จักประโยชน์ ต่างๆ แล้วก็ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการใช้เนาะอัตราการใช้ตัวนี้สิใช้ ใช้ได้หลายครับพี่น้องเดี๋ยวไม้ดอกไม้ประดับนี่ก็หนึ่งส่วน น้ำหมักมุกอ่าฉี่ไส้เดือนตัวนี้เนี่ย หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าสิบลิตรสำหรับไม้ดอกไม้ประดับ กับพวกเห็ดพวกหยังก็ได้ครับหนึ่งส่วนต่อน้ำร้อยลิตร นี่คือว่าเรา ใช้ได้ใช้ได้โดนเนาะครับใช้ได้นานว่าง่ายๆตรงนี้เนี่ย แล้วก็ใส่กับนาข้าวมันหยังก็ได้นะครับนาข้าวนาหญ้า หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าสิบลิตรประมาณนั้นเจ็ดถึงสิบมื้อ ไม้ผลยางพาราพืชไร่พืชสวนใช้ได้เบิดครับ หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าสิบลิตรคือกันแล้วก็ช่วยกำจัดกลิ่นกองขยะกะหนึ่งลิตรผสมน้ำห้าลิตรแบบนี้นะ ใส่บำบัดน้ำเสียก็ได้หนึ่งลิตรต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตร ในชักโครกในต่างๆเนาะ อ่ะนี่ก็คือน้ำหมักที่ผมได้ทำไว้ แล้วก็พร้อมที่จัดจำหน่ายเพื่อนๆพี่น้องเนาะตัวนี้นี่นะครับเนาะเอา รถให้กันปันกันไปใส่เนาะ ผมให้ ขวดละยี่สิบเนาะพี่น้องขวดละยี่สิบบาท เอาไปไปใช้บางทีไปซื้อไปหามันก็แพงเนาะกว่าว่ากว่าสิผลิตได้ก็ยาก แต่ตัวนี้ผมให้ตอนนี้ให้ไปเลยครับหกขวดร้อยหนึ่งเนาะ จำนวนหกขวดร้อยหนึ่งผมให้ไปเลยพี่น้อง หกขวดร้อยหนึ่ง นะครับ อ่าตอนนี้คนก็มามารับเองเนาะ ส่วนหลายเรื่องการส่งการหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับเดี๋ยวผม ให้ ปันกันไปใช้ไปสอยว่าง่ายก็ขอค่าดูแลเพราะอันนี้ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็เฮ็ดมาเป็นสองเดือนกว่าแล้วเนาะพี่น้อง ค่อยๆ ให้มันกันมันกองลงมาจากเป็นชั้นเป็นชั้น มาเบิ่งตัวอย่างที่ผมได้ใช้เนาะผมก็ใช้แบบจุลินทรีย์ต่างๆหลายเนาะ อ่าอย่างนี้ครับพริก พวกพริกพวกหยังผมก็ใช้ก็เจริญเติบโตอันนี้เป็นพริกขี้หนูสขี้หนูสวนที่ผมได้เพาะ อย่างม่อนตัวนี้ก็ นะครับเห็นบ่หมากมันพี่น้อง หมากมัน เกิดขึ้นเต็มเลยความเจริญเติบโตของมัน งามดีครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงไร้หนามที่ผมเฮ็ด ที่ผมเพาะไว้ก็ใช้ตัวนี้รดราดลงไปก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเนาะ ต้นต้นไม้ผม อันนี้คือไม้ผลเนาะ อันนี้ก็แตงกวาญี่ปุ่นที่ผมรดไป นี่มาตัวนี้เนาะเห็น เป็นอันนี้ ไม้ดอก ไม้ดอกตัวนี้ครับ ไม้ดอก นี่ก็ออกดอกงามนะครับ มาอันนี้ก็ กำลังสวยเนาะ เรียกว่าอันนี้ ปะการังสายรุ้งเนาะครับตัวนี้ วันนี้ก็แม่มาเล่นกระท่อมน้ำเนาะ ครับโอเคครับนี่มารีวิวเนาะว่ารีวิว อ่าขวดละยี่สิบครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามา ก็ให้ไปเลยหกขวดร้อยครับพี่น้องอ่ะโอเคครับเดี๋ยวพอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็สวัสดีสำนีก่อน พ่อแม่พี่น้อง ติดต่อกันมาได้นะครับเด้อขอบคุณครับ